นู่นค่ะแม่แป้ง <laughs> ดาวครับ สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ มีหมอน แก้วน้ำ ปากกระเป๋า เสื้อ ใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอเด็กงอแงหนึ่งอัตรานะคะ ในเมื่อคุณพ่อไม่อยู่นะคะ หมูดาวงอแงค่ะ ไม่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 เจอคุณพ่อนะคะ และก็ไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ตอนนี้คุณพ่อไปหาพี่นพรัตน์นะคะ ได้ข่าวว่าพี่เลิศพเอ๋พี่นพรัตน์ต้องขอโทษด้วยนะคะ พูดผิด พี่นพรัตน์ไม่สบายนะคะ ขาเดินไม่ได้นะคะ ขาแข็งไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงนะคะ คุณพ่อยังไม่มา คุณพ่อไปดูพี่เลิศรักอยู่ โอ้ยพี่เลิศรัก โอ้ยขอโทษค่ะพี่นพรัตน์ โอ้โห พูดผิดพูดถูก ดูหมูดาวค่ะ ไม่เจอคุณพ่อนะคะ ก็งองแงค่ะ โวยวาย เป็นเด็กขี้โวยวายไปซะงั้นนะคะ เดี๋ยวค่ะ พ่อไปดูพี่อยู่ เดี๋ยวพ่อก็มาครับ เขาเขาติดพ่อของเขามากนะคะ หมูดาว ดูค่ะ โอ้ยมีเด็กงอแงร้องไห้น้ำตาไหลด้วยครับ เดี๋ยวนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวเดินไปหาหมูดาวกัน ดูค่ะ เฮ้ยมีเด็กร้องไห้งอแงคิดถึงพ่อด้วย ดูค่ะ มีเด็กงอแงหนึ่งอัตรานะคะ ตอนนี้ เด็กงอแงติดพ่อนะคะ เป็นอะไร เดี๋ยวพ่อก็มา พ่อไปดูพี่นพรัตน์อยู่ ไม่ต้องงอนครับ ไม่ต้องงอน เดี๋ยวพ่อก็มาครับ หนูไม่ต้องงอนนะครับ ไม่ต้องนอย ไม่ต้องนอย พ่อไม่ได้รักคนอื่นมากกว่าหนูครับ พ่อแค่ไปดูพี่เลิศเอยพี่นพรัตน์เฉยๆ นี่ ปกติเขาจะเคยเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างหน้าเขานะคะ เพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนมอเตอร์ไซค์เราจะจอดไว้ตรงนี้นะคะ แต่วันนี้มอเตอร์ไซค์หาย แล้วก็เขาจะดมกลิ่นรู้ด้วยนะคะ ว่าพ่ออยู่ไม่อยู่ ก็จะโวยวายค่ะ เออ เป็นเด็กลูกแง่ติดพ่อไปซะงั้น ไหนลองเรียกคุณพ่อสิ ไหนลองเรียกพ่อสิ พ่อไปไหนเอ่ย อ่านู่นค่ะแม่แป้ง <laughs> ดาว หนูจะร้องทำไมครับ หนูจะร้องทำไมลูก หืม เดี๋ยวพ่อก็มา โอ้ย โอ้โห ทั้งบ้านครับ ทั้งหมา ทั้งช้างเลย แม่แป้งก็เห็นลูกชายร้องก็อยู่ไม่เป็นแล้วค่ะ ด้วยความที่ห่วงลูกนะคะ ความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนหมูดาวก็ไม่รู้ว่าร้องทำไม เป็นลูกแหย่ไปได้ นี่เราแอบถ่ายเขานะคะ ถ่ายเขาไกลๆ ไม่เข้าใกล้เขา โอ้โห โอ้โห ช่างทำไปได้ครับ ถ้ามีใครอยู่ใกล้นะเมื่อกี้นะ โดนทรายเต็มๆเลยค่ะ ถ้ามีใครอยู่ใกล้เมื่อกี้เรียบร้อย ได้อาบทรายจากหมูดาวแน่ค่ะ นี่ค่ะ อือหือ เป็นไงครับ อาการมันเป็นยังไงครับ คิดถึงคุณพ่อขนาดนั้นเลยเหรอครับ ว่าไงครับ พ่อครับ กลับมาหาหมูดาวหน่อยครับ พ่อครับ กลับมาหาผมหน่อยครับ ผมคิดถึงครับ ดูค่ะ พบคนงอแงนะคะ เจอเด็กงอแงค่ะ คิดถึงพ่อ หนูคิดถึงพ่อใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราก็จะพา พาหมูดาว พาหมูดาวไปเล่นป่าหญ้าดีไหมเนาะ ให้หมูดาวเลิกคิดถึงพ่อดีไหม ดีไหมหมูดาว หมูดาวไปไหมครับ ไปที่ป่าหญ้าไหมครับ ไปไหมครับ โอ้โห เด็กเนาะ สงสัยหมูดาวนี้จะติดคุณพ่อหนักมากเลยนะคะนี่ พอคุณพ่อหายก็ ร้องหา สุดยอดเลยค่ะนี่ เป็นไงครับ หนูอย่าร้องแม่แป้งอะโซ่จะขาด พ่อไม่อยู่หนูก็มีแม่แป้งไง หนูก็มีแม่แป้งอยู่เป็นเพื่อนแล้วไง เป็นไงครับ ไอ้จ้า ถ้าใครอยู่โดนครับ ไอ้จ้า ไอ้จ้า ไอ้ย่า ไอ้จ้า โอ้โห หน้าจอครับ โอ้โห ไอ้ยา อือหือ ดาว มันโดนแม่นะนี่ รู้ไหม ดาว หยุดเลยนะ อืม หนูทำอะไรของหนูเนี่ย คิดถึงพ่อแล้วมาโวยวายให้แม่ได้ไง ดาว ดูนะคะ เด็กงอแงของ เอฟ ซี เป็นอย่างนี้แหละค่ะนี่ เดี๋ยวโดนไม้เรียวเลย เดี๋ยว เดี๋ยวโดนไม้เรียวเลย ไม่ต้องมานอยเลยนะ ไม่ต้องมานอยเลยนะ แหมพอเราดุให้หน่อยทำเป็น อือ หยุดเลยนะไหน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 คนไหนมันจะโยนไหน ดาว เดี๋ยวโดนไม้เรียวแม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวโดนไม้เรียวเลยคอยดูคอยดู เสียงใครมาวะ ใช่เสียงคุณพ่อหรือเปล่าไม่ใช่ฮ่าย ไม่ใช่เสียงพ่อเสียงพี่หลงเห่าใครไม่รู้ พี่หลงเห่าใครไม่รู้ไม่ใช่พ่อตัวเองว้าย ว้ายไม่ใช่พ่อตัวเองว้าย ว้ายไม่ใช่พ่อตัวเองน้อยน้อยน้อย หนูดาวครับ เราเจอเด็กบ้ายอหนึ่งอัตรานะคะตอนนี้ แหม ทำเป็นโวยวายเนาะ แหม พ่อครับมาหาดาวหน่อยครับ ดาวงองแงแล้วครับ พ่อครับเยอะ มาหาดาวหน่อยครับ ดาวคิดถึงแล้วครับ หาดาวหน่อย วันนี้คุณพ่อจะพาหนูไปเที่ยวไหนครับ โอ้โห อืม เป็นไรครับ นี่นะคะคืออาการของที่ ของลูกช้างที่ติดคนนะคะพอไม่เห็นพอไม่ได้กินเขาก็จะร้องประมาณนี้แหละค่ะร้องหาร้องเรียกหานะคะเพื่อจะให้ คนที่เขารักและก็ติดน่ะติดหมายถึงว่า รักนะคะความผูกพันอ่ะให้มาหาเขานะคะก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ